สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ช่อง Watt Chano จะพาทำอาหารจานด่วนค่ะ ทำปลากระพงผัดเต้าเจี้ยว นำเนื้อปลากระพงมาทอดให้สุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ขิงซอยลงไปค่ะ ผัดต่อจนกระทั่งหอมหัวใหญ่และขิงสุก อันนี้เราจะได้รสหวานจากหอมหัวใหญ่แล้วก็จะได้กลิ่นหอมแล้วก็รสเผ็ดจากขิงนะคะ เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็สุกดีแล้วนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ผัดเต้าเจี้ยวเนี่ยค่ะ ผัดเต้าเจี้ยวกับเนื้อปลาเนี่ยมันจะเข้ากันมากเลย อันนี้เราก็จะนำไปราดข้าวสวยร้อนๆนะคะ เป็นอาหารจานด่วนค่ะ ที่เวลาที่เรามีธุระที่จะต้องรีบไปไหน เราทำอาหารง่ายๆนะคะ
เป็นอาหารจานด่วนจริงๆนะคะเนี่ย เสร็จละ แล้วก็ใส่โรยต้นหอมผักชีลงไปนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ
จานด่วนมากเลยค่ะ อันนี้เป็นผัดปลากระพงผัดเต้าเจี้ยว ปลากระพงผัดเต้าเจี้ยวนะคะ แค่นี้แหละ จานหนึ่งนะคะ ราดข้าวไปเลย ได้แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ